รักของเรา นะเรารักเดียวใจเดียวเนี่ยนะครับเราก็เป็นคนที่มีเกียรติในสังคม นะเราพูดความจริงเนี่ยเราก็เป็นก็เป็นคนที่กล้าหาญ นะเราพูดความจริงนะครับนะ เราไม่ดื่มเหล้าเมายาก็ทำให้สติปัญญาเราสมบูรณ์นะครับ นะคนดีคนที่มีศีลมีธรรมนะ อ้าวอ่านพร้อมกันคนที่มีศีลมีธรรมจะ จะ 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 อ้าวชมคลิปนี้ก็แล้วกัน
ทำไรอ่ะ
เตรียมขาย
เดี๋ยวนี้คลิปขายของมันเยอะจริงๆนะ เออแล้วขายอะไรเหรอ
ประกัน
ดูท่าแล้วน่าจะขายประกันแน่ๆเลย
ใช่แล้วครับ
เหรอ มาอีกแล้ว ขายประกันก็คงจะเหมือนกันหมด น่าเบื่อจริงๆอะ
แต่ประกันของผมอยู่ข้างในนะครับ
ตรงไหนล่ะ
ประกันทั่วไปไม่ได้ป้องกันภัย
นะอยาก นะอยากสวยให้ถือศีลนะอยากรวยให้ทำทาน อยากมีปัญญาฌานก็ให้ภาวนา นี่หลวงปู่ท่านฝากเอาไว้นะ อยากสวยไหมผู้หญิงอยากสวยไหม เอออยากสวยก็ต้องมีศีล แล้วอยากรวยกันไหมครับ อยากรวยก็ต้องรู้จักทำทานนะอยากมีสติปัญญาดีไหม อยากมีสติปัญญาดีก็ต้องรู้จักนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา เหมือนอย่างที่อาจารย์เนี่ยฉายให้ดูตอนแรกเห็นไหมขนาดต่างประเทศอ่ะ นะเขามีสติปัญญาขนาดไหนเขายัง นั่งสมาธิเขาไม่มีวัดมีวาให้นั่งนะเขายังนั่งในรถกันได้เลยนะครับ อ้าวต่อไปทุกคนนะ นั่งสมาธิกันครับนะทำสมาธิเอา มือขวาทับมือซ้ายนั่งขัดสมาธินะ เดี๋ยวสักนิดหนึ่งนะครับ ทำสมาธิกันช่วงท้ายของการบรรยาย เมื่อตอนที่ อาจารย์เข้ามาได้ยินเสียงเรา นะครับ ไหว้พระสวดมนต์นะแผ่เมตตา เราก็จะใช้คำนั้นแหละนะมาในช่วงท้ายของการ บรรยายในวันนี้นะให้น้องๆนะตั้งตัวให้ตรงดำรงสติดำรงสติให้มั่นนะครับนะ สำรวจดูเรานะสำรวจดูตัวเราเองนะตั้งแต่หัวจดปลายเท้า นะ เมื่อมีสมาธิตั้งมั่นแล้วก็ สิ่งที่เราจะไปใช้ในชีวิตประจำวันนะ นะ ระลึกนึกดูตั้งแต่เช้าจนมาถึงตอนนี้นะเราทำอะไรไว้บ้าง ตื่นแต่เช้าเราตื่นกี่โมงกี่ยามพ่อแม่ว่าอย่างไร นะพ่อแม่อบรมสั่งสอนเราอย่างไร นะเราทำตามหรือไม่เราขัดขืนดื้อดึงหรือไม่ นะเราเป็นคนที่เชื่อฟังว่านอนสอนง่ายหรือไม่ เรามาโรงเรียนแล้ว ครูบาอาจารย์คุณครูที่ท่านเมตตาสั่งสอนเราเนี่ย แม้ไม่ใช่ลูกนะท่านก็รักเหมือนลูก นะ ท่านก็ดูแล ห่วงใยเราอยากให้เรานั้นมีความรู้ เพราะว่าความรู้ นั่นคืออำนาจ ถ้าเรามีมารยาท เพิ่มเติมเข้าไปด้วยก็จะทำให้เรานั้นมีเสน่ห์ ความรู้ตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถม นะมันก็เป็นการสั่งสมเป็นพื้นฐาน นะ เป็นพื้นฐานของชีวิต รากฐานของอิฐ นะรากฐานของตึกก็คืออิฐรากฐานของชีวิตก็คือการศึกษา อยากให้น้องๆนะจำเอาไว้นะ เราจะเรียนได้สูงขนาดไหนเราจะมีสติปัญญา เพิ่มพูนมากขนาดไหนนั้นอยู่ที่เรานี่แหละสั่งสมตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยนี่แหละ นะ สั่งสมความรู้ตั้งแต่เล็กแต่น้อย มันก็เอาไปใช้เมื่อเราโตขึ้นเมื่อเราเรียนในระดับสูงขึ้น คุณงามความดีความเคยชินก็เหมือนกัน ถ้าเราพูดคำหยาบ เราพูดอยู่ตลอดเวลามันก็จะติดนิสัยเราไปตลอดเวลา ถ้าเราเคยชอบรังแกเพื่อนมันก็จะติดนิสัยเราไปตลอดเวลา ถามว่าเราอยากให้คนอื่นรังแกเราไหม อยากให้คนอื่นลักทรัพย์เราไหม อยากให้คนอื่นพูดเท็จกับเราไหม เนี่ยเราก็ไม่อยากเราก็ไม่ต้องการ สิ่งที่เราไม่ต้องการ เราก็อย่าไปทำกับคนอื่น นะ สิ่งไหนที่เราไม่ต้องการให้คนอื่นทำกับเราเนี่ยเราก็อย่าไปทำกับคนอื่นอย่างนั้น นะถ้าเราไม่ทำกับคนอื่นเราไม่ทำร้ายคนอื่นไม่พูดเท็จไม่โกหกคนอื่นคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่ทำร้ายเราไม่ลักทรัพย์ของเราไม่พูดเท็จ ต่อตัวเรา อันนี้เป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานเลยนะ ศีลห้าธรรมห้าเนี่ย เป็นพื้นฐานของมนุษย์เป็นพื้นฐานของชีวิต และมันจะแตกออกไป นะ เป็นธรรมะต่างๆถ้าลองว่าเราพิจารณาให้ดี นะพิจารณาดีเป็นพื้นฐานเป็นพื้นฐาน ให้เรานั้น นะได้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิตความสุขมันไม่ได้อยู่แค่วัตถุ ความสุขสูงสุดนั้นอยู่ที่จิตใจของเรา ไม่เช่นนั้น พระพุทธเจ้าไม่ออกบวชหรอก นะทั้งๆที่พระพุทธเจ้านั้น นะเป็นถึงเจ้าชาย ทรัพย์สินเงินทองมากมายข้าทาสบริวารเยอะแยะแต่พระองค์ทรงทิ้งมาได้ นะเพื่อหาอะไรครับเพื่อหาความสุขที่สุดยอด นะความสุขที่สุดยอดของมนุษย์ก็คือความสุขทางจิตใจ มีเงินทองมากมายขนาดไหนถ้าร่างกายไม่แข็งแรง นะ ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงมันก็ไม่มีความหมาย มีเงินทองมากมายขนาดไหนถ้าร่างกายมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่กับตัวเรามันก็ไม่มีความหมายมันไม่มีความสุขหรอก นะเพราะฉะนั้นความสุขนี้อยู่ที่จิตใจของเรานะอยากให้น้องๆนั้น นะหมั่นพิจารณาไหว้พระสวดมนต์ นะ ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันทุกวันเนี่ย จนทำจนเป็นนิสัย สิ่งเหล่านี้แหละแม้จะไม่มีตัวตนนะ แม้จะไม่มีตัวตนแต่มันมีผลทางด้านจิตใจ มารหรือว่าผู้ปองร้ายผู้คิดร้าย ต่อเราเนี่ยจะพ่ายแพ้ เพราะอะไรเพราะเรามีเกาะมีเกราะแห่ง คุณงามความดี นะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆพุท โธ พุท โธ พุทโธ วันนี้เราได้ทำความดีกันมาตั้งแต่เช้ารับศีลรับพรจากท่านพระอาจารย์มาเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ฟังอาจารย์บรรยายไป นะให้รู้จักหลักศีลหลักธรรมให้รู้จักเรื่องของยาเสพติดนะครับก็ถือว่าเป็นคุณงามความดี เรามีคุณงามความดีอยู่ในตัวของเราเช่นนี้แล้วต่อไปนะ อาจารย์จะให้เราได้แผ่เมตตา นะไปให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนะให้ รับทราบถึงคุณงามความดีของเราในครั้งนี้เอาทุกคนประนมมือขึ้น เอาสัพเพสัตตาพร้อมกัน ทำดีได้ไม่ต้องเดี๋ยวนะเออให้ตั้งใจทำคุณงามความดีกันแม้แต่อาจารย์ก็ มีอุดมคติในจิตใจนะ ความดีที่ทำคือความงดงามของชีวิต คิดอยู่เสมอว่าสิ่งใดที่ดีและเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมต้องรีบทำ เพราะชีวิตนั้นมันไม่แน่นอนต้องไม่ประมาทในชีวิต ต้องมีสติในทุกการกระทำและคำที่พูด เราจะช่วยเหลือบุคคลอื่นได้ เราจะทำได้ก็ ก็ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้นแหละตายแล้วช่วยใครไม่ได้หรอกแม้แต่ให้หวยยังผิดเลย ขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องพระธรรมคุ้มครองร่ำรวยมั่งคั่ง มีความสุขกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ จบข่าว
อ่ะค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยว